ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ 4 คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดในทางการเด่นทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าที่เจอกันมานะครับผมในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นในเรื่องของเกมไปเยือนครับใครไปเยือนก็คือชนะไปนะครับผมแต่แน่นอนว่าในยุคใหม่แล้วนะครับผมทางเวสต์แฮมเองนะครับผมตั้งแต่ปลดน้ำมอยไปฟอร์มก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยครับแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะได้เพียงแค่2เกมครับเสมอไป1ครับแพ้ไป2ครับโดยรวมก็ยังดูย่ำแย่อยู่และนัดล่าสุดครับเพิ่งไปเยือนแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแล้วก็มีตัวติดโทษแบนด้วยแล้วก็เกมในบ้านอย่างเดียวถามว่าดูโดดเด่นไหมก็เพิ่งชนะ2นัดติดครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ชนะอิปสวิชทาวน์ก็ชนะแมนยูเนี่ยก็ทำให้เทนฮากแหละครับโดนไล่ออกไปนะผมแต่ก็บอกว่าโดยรวมแล้วทางเวสต์แฮมเองก็ยังฟอร์มไม่ได้ดูดีขนาดนั้นครับกับการทีมเยือนอย่างทางเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันเองนะครับผมจากการที่ฟอร์มดูกลับมาเหมือนแบบคืนแล้วแหละนะครับผมแต่สุดท้ายก็มาสะดุดแพ้ครับให้กับนักบุญเซาแธมป์ตันครับทั้งที่ว่าก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมาถึง6เกมติดครับและตั้งแต่การที่เสมอกับเซาแธมป์ตันในบอลถ้วยครับแล้วก็แพ้จุดโทษไปนะครับผมแต่ใน90นาทีก็ทำได้ครับแล้วก็บุกไปเยือนเสมอเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะคริสตัลพาเลซครับเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ชนะทางอิปสวิชทาวน์มันเห็นอยู่ว่าฟอร์มก็เริ่มกลับมาเรื่อยแต่สุดท้ายครับก็มาสะดุดแพ้เซาแธมป์ตันเนาะแล้ววันนี้เจอกับเวสต์แฮมครับถามว่าเวสต์แฮมดีกว่าไหมครับก็ยังมีเอสสันอาวาเลสครับโบเมคูดุสครับนิโคลัสทูฟุกครับที่ยังไม่พร้อมครับเพราะว่ามีตัวติดโทษแบนอะเนาะแล้วก็ในเรื่องตัวความพร้อมที่เหลือเนี่ยอย่างมิเคลโอนโตนิโอครับจาร์ลอตโบเว่นครับหรือจะเป็นแดนกลางอย่างลูคัสปาเกต้าครับโอ้โหความพร้อมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันกับทีมเยือนอย่างทางเอเวอร์ตันครับที่ขาดหลักๆไปเนี่ยนะครับผมก็จะขาดในเรื่องของอาร์บาโดโบย่าครับเจมส์การ์ดเนอร์ครับหรือจะเป็นทางดูกูเล่ที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับจะมีในเรื่องของตัวหลักก็เป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับมังกาล่าครับหรือจะเป็นทางกัวไออะไรเงี้ยก็พร้อมครับแต่ต้องพูดตามตรงว่ากับการที่ต้องมาเยือนเวสต์แฮมวันนี้และในเรื่องกระแสของทางเวสต์แฮมครับเปิดมาวันนี้ขอเพียงแค่จบ1ประตูครับทุกอย่างดูสดใสครับเราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐาน2ทีมนี้มันไม่ได้ดูดีกันทั้งคู่เนาะแต่ถ้ามองในเรื่องของความดูโดดเด่นมากกว่าและความเป็นเจ้าบ้านครับผมมองว่าเวสต์แฮมวันนี้จะทำได้ครับเพราะเขาเล่นในบ้านยังชนะแมนยูเลยและมาเจอกับเอเวอร์ตันวันนี้ผมมั่นใจมันก็ต้องชนะเท่านั้นนะครับผมนั้นนี้ผมเลยมองว่าเวสต์แฮมวันนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้วันนี้ขอจิ้มไปที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมไปได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ครับที่ผมจะจัดให้ครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมีทางบอร์นมัธนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาชัดเจนว่าในเรื่องของ head to head ครับในการแข่งขันมา ตั้งแต่ทางบอร์นมัธขึ้นชั้นมาดีกว่านะครับผมยังไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่ชนะไป2เกมครับเสมอไป2เกมนะครับมาดูฟอร์มหน้าปัจจุบันที่ทางเบรนท์ฟอร์ดครับในการแข่งขันมา5เกมเนี่ยชนะไป2ครับเสมอไป1และแพ้ไป2ครับไล่แต่การที่ ชนะทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับแล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะอิปสวิชทาวน์เสมอเชฟเวนครับชนะในช่วงของเวลาโดนจุดโทษครับแล้วก็บุกไปแพ้ฟูลแลมครับแต่เกมในบ้านเดียวเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเบรนท์ฟอร์ดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับในเรื่องฟอร์มของทางเบรนท์ฟอร์ดครับโดยการที่ชนะไป 5 เกมครับเสมอไป 2 เกมเกมในบ้านมา 7 เกมเนี่ยถือว่าดูดีมากๆครับกับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางบอร์นมัธครับก็นัดล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์ครับโอ้โหต้องบอกว่าชนะทีมที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกได้ครับอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหรือเป็นการเสมอวิลล่าครับชนะอาร์เซนอลครับทีมใหญ่เนี่ยบอร์นมัธบอกกินนิ่มกันเลยทีเดียวนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของบอร์นมัธครับเขามีเรื่องของเกมไปเยือนที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไปเยือนตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับคือชนะเอเวอร์ตันนั่นเองแต่ที่เหลือเนี่ยไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแล้วก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับผมแพ้ลิเวอร์พูลแพ้เลสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็เสมอแอสตันวิลล่าครับแต่เห็นไหมว่าเวลาเขาชนะทีมใหญ่ได้เนี่ยเขาชนะส่วนมากก็เป็นเรื่องของเกมในบ้านครับแน่นอนในเรื่องตัวความพร้อมครับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ขาดเพียบครับกองหน้ากองกลางครับตัวหลักๆเนี่ยอย่างโจชัวดาซิวานะครับผมริโก้เฮนรี่แอรอนฮิกกี้ยังไม่พร้อมครับหรือจะเป็นทางคริสโตเฟอร์อาเยอร์ก็ยังไม่พร้อมครับความพร้อมก็ขาดหายไปเยอะเหมือนกันแต่ยังมีเรื่องของโยฮันวิซ่าครับยาเนลเอมเบโมอะไรเงี้ยก็พร้อมหมดนะครับผมส่วนในเรื่องของทางบอร์นมัธครับที่ขาดทางซิริเตล่าครับกับแดนกลางอย่างอเล็กซ์สกอตครับที่ยังไม่พร้อมครับแล้วก็จะมีเรื่องของเกป้าเนาะที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือก็พร้อมหมดครับตัวความสำคัญเนี่ยอย่างเลวิสคุกและอันคิตตี้ครับหรือจะเป็นทางเซเมนโยครับจัสตินไกเฟิร์สนะครับผมมาคัสเทเวเนียเนี่ยชุดของทางบอร์นมัธเนี่ยชัดเจนว่าในเรื่องของระบบแดนกลางเขาดีมากๆครับแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกกว่านะครับผมแต่ในเรื่องของการรัดกุมและเน้นการครองบอลของทางบอร์นมัธเนี่ยมันก็เห็นหลายๆทีมอยู่ว่าบอร์นมัธเนี่ยเขา press บอลสู้ได้ครับและวันนี้บอร์นมัธเจอทีมเบรนท์ฟอร์ดครับที่ต้องบอกว่าเกมในบ้านไม่ธรรมดาแต่บอร์นมัธวันนี้มันมาด้วยใจครับเพราะว่าเขามาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้ววันนี้เรื่องกระแสเปิดมาครับทั้งที่เล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดแท้ๆครับก็เปิดมาเพียงแค่เสมอตัวครับมันก็แอบดูแปลกๆมากเกินไปหน่อยครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมอาจจะไม่ชนะทางบอร์นมัธอย่างแน่นอนครับเต็มที่ก็น่าจบเสมอลุ้นเชียร์ฟรีไปแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความมั่นใจของทางบอร์นมัธผมมองว่าน่ากลัวเสมอครับตอนนี้ผมเลยมองว่าบอร์นมัธวันนี้ดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับจิ้มไปที่ทางบอร์นมัธได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของไบรตันแอนด์โฮฟครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าเป็นการแพ้3นัดติดครั้งแรกในรอบหลายปีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางแมนซิตี้ครับแอบดูย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมแพ้มา3นัดติดครับไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของ detail ก่อนนั้นครับเขาไม่แพ้ใครมา55เกมติดแล้วอ่ะนะครับผมก็เสียดายเรื่องของสถิติเหมือนกันนะครับผมกลับกันกับทีมเจ้าบ้านอย่างทางไบรตันแอนด์โฮฟครับก็เพิ่งแพ้มา2เกมติดครับโดยการที่แพ้ลิเวอร์พูลในบอลถ้วยครับแล้วก็แพ้ในลีกอีกแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมเกมในบ้านถ้าจะมองในเรื่องของในลีกเดียวเนี่ยถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมนะผมมันก็โดดเด่นอยู่ในระดับหนึ่งครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเกมในบ้านของทางไบรตันไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยการที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมออิปสวิชทาวน์เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแล้วก็ เสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์นั่นเอง แต่แน่นอนว่าในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันครับในการแข่งขันมา 10 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางแมนซิตี้ชนะถึง 8 เกมเนาะเสมอไป 1 แล้วก็เป็นทางไบรตันชนะ 1 ครับไบรตันชนะครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี 2021 เลยนะครับผมและนัดล่าสุดก็เป็นแมนซิตี้นะบุกไปตบไบรตันแอนด์โฮฟครับชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 เลยนะครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องตัวความพร้อมครับก็ต้องมารอลุ้นอีกหลายตัวเลย แต่ตอนนี้ครับเควินเดอบรอยน์กลับมาแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงไหมนะครับผมแล้วก็ตัวที่ยังเจ็บอยู่ยังมีแจ็คกิลลิตนะครับผมโรดี้ออสการ์บ๊อบนะครับผมรูเบนดีอาร์ตจอห์นสโตนก็ยังไม่พร้อมนะแต่ฮาแลนด์เดบอยแบโดซิลวาฟิลโฟเดนครับหรือจะเป็นทางมาติอุสนูเนสครับก็กลับมาพร้อมหมดแล้วครับกับการกับทางไบรตันแอนด์โฮฟครับที่ต้องบอกว่าขาดในเรื่องแนวรับตัวส่วนใหญ่ด้วยอย่างอดัมเวกเตอร์ครับหรือจะเป็นทางลูวิสดังแดนกลางโซลี่มาร์ครับเจมิลเนอร์ครับแล้วก็แนวรุกก็จัวเปโดก็ยังไม่พร้อมก็ถือว่าขาดตัวรุกหรือจะเป็นในเรื่องของแดนกลางเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องของกระแสแล้วนะครับผมวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างแมนซิตี้ครับในเรื่องของตัวรุกกลับมาแล้วเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่าอย่างที่เราเห็นครับจากการที่แมนซิตี้แพ้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เราเห็นชัดเจนว่าในเรื่องของตัวความพร้อมมันไม่ดีจริงๆครับวันนี้ผมมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกไปเก็บ3แต้มได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนทางแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับในการทำทีมของอูไนเอเมรี่ก็ต้องบอกว่ายกระดับวิลล่ามาเยอะมากๆครับเพราะว่าเขาแข่งขันมาเจอกับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดครับเขาก็เสมอกันมาด้วยสกอร์ 3-3 ครับแต่เล่นในแอนฟิลด์ครับก็ลิเวอร์พูลตกไป 3-0 แล้วเนาะเราต้องยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มดูโดดเด่นมากครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทุกรายการครับลิเวอร์พูลแพ้ไปเพียงแค่1นัดครับเสมอเพียง1นัดแล้วก็ชนะทั้งหมดเลยครับฟอร์มดูโดดเด่นครับลิเวอร์พูลมีความโดดเด่นอย่างชัดเจนครับแน่นอนว่าทีมอย่างวิลล่าเองช่วงหลังนี้ก็แอบดูย่ำแย่ครับเพราะว่าแข่งขันมา 4 เกมหลังสุดครับก็เสมอไป1ครับแพ้ไป3ครับนัดล่าสุดเพิ่งแพ้ขับบูธมาทั้งที่ว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่สร้างเซอร์ไพรส์มากๆครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาไม่แพ้ใครเลยนะเมื่อเพิ่งแพ้นัดล่าสุดนี่เองนะครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของตัวความพร้อมความล้านักเตะในเรื่องของทีมเยือนอย่างทางวิลล่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียมากกว่าคือในเรื่องของตัวนักเตะที่ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับมันความฟิตไม่ได้เต็มร้อยและเพิ่มผ่านการแข่งขันมากับกันกับทางลิเวอร์พูลครับที่ตัวนักเตะเขามีการลงตัวชัดเจนอยู่แล้วว่าในเรื่องของการ rotation นักเตะครับอย่างทางฮาวิเอเลียโจต้าเคซ่าอาจจะยังไม่พร้อมครับแต่ทางดาวินนูนเยสครับแลนครับเฟนแบกอเล็กซิสมาริเตอร์นะครับผมโมเบซาร่าหรือจะเป็นหลุยส์ดีอาร์เองก็พร้อมนะครับผมยังมีวัตถุเอนโดอีกนะครับแล้วก็โซบอสไลน์ก็พร้อมก็คือความพร้อมก็ดูดีแล้วนะผมและเรื่องแนวรับก็มาแน่นเลยกับการกับทางวิลล่าครับวิลล่าเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของความพร้อมเนี่ยแน่นอนว่าดีเหมือนกันนะครับผมก็ขาดแค่ลอสบัคลี่กับ ไมตี้แคส2ตัวครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดความพร้อมของทางวิลล่าเองก็ดีครับแต่โดยรวมแล้วมันก็ยังมีในเรื่องของความล้านักเตะเนาะมันเพิ่งผ่านการแข่งขันมานะครับผมแล้ววันนี้เจอกับทางลิเวอร์พูลครับต้องไปเยือนเขาถึงถิ่นแอนฟิลด์เป็นเรื่องยากอยู่แล้วครับที่ทางวิลล่าจะบุกไป ชนะได้ครับแต่ถามว่ามีโอกาสลุ้นเสมอไหมมันก็มีแหละครับผมแต่มันก็ต้องพูดตามตรงว่ายากครับเพราะตอนนี้เรายอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขายกระดับทีมตัวเองได้ดีมากๆครับโอ้โหชัดเจนว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่มาตรฐานถือว่าแข็งแกร่งเลยนะผมถึงจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแต่มันเป็นการที่เขาเตรียมตัวไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไงนะครับผมมันชัดเจนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลมีมาตรฐานที่ดีกว่าครับแต่ถามว่าลิเวอร์พูลจะชนะถึง2ประตูหรือไม่ผมก็แอบมองว่ายากเหมือนกันนะถ้าให้มองในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะได้เนี่ยสัก 70% ครับอยู่ที่1ประตูครับถ้า2ประตูเนี่ยผมให้แค่ 20% นั่นแหละนะครับผมมองว่าเป็นไปได้ยากมากๆครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะทะลุไปถึง2ครับแต่ว่ากันเหนียวไว้ก่อนผมก็แนะนำว่าถ้าเราจะเลือกไปเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลจริงก็ขอแนะนำไปที่1ประตูไว้ดีกว่าเลยครับผมเอาวันนี้ก็จัดไปทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ทางเวสต์แฮมครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางบอร์นมัธครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ที่ทางลิเวอร์พูลที่1ประตูนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ